ทำไมการยุ่งเรื่องชาวบ้านถึงทำให้เราเก่งขึ้นนะคะ หลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยเรื่องยุ่งเรื่องชาวบ้านเป็นเรื่องไม่ดีเป็นสิ่งไม่ดีใช่ไหมการยุ่งเรื่องชาวบ้านในที่นี้นะเราไม่ได้หมายถึงว่าเอ้ยไปยุ่งไปสอดรู้สอดเห็นหรือว่าไปส่องไปไปนินทาว่าร้ายหรือว่าไปยุ่งไปสอนั่นแหละ เรื่องชาวบ้านนะตั้งแต่ตอนที่เราทำ อี เว แล้วนะตอนนั้นในกลุ่มใช่ไหมคะเวลาเขามีปัญหาเขามี ข้อสงสัยหรืออะไรเงี้ยมีคำถามมันก็จะมีคนที่เข้ามาใหม่เรื่อยๆแล้วมีรุ่นพี่คอยตอบแล้วเวลาคนที่เขาถามเนี่ยเรื่องที่เรารู้เราก็จะไปช่วยตอบเหมือนช่วยเหลือซึ่งกันและกันอันนี้ยุ่งนิดนึงแต่บางครั้งมันมีคำถามที่เราก็อยากรู้คำตอบไงคือในที่นี้คือการยุ่งเรื่องชาวบ้านมันคือการที่แบบเหมือนสอดรู้สอดเห็น <laughs> เหมือนอยากรู้นะคะแล้วเวลาเขามีคำถามอะไรเนี่ยเราเอาคำถามเนี้ยไปหาคำตอบซึ่งบางครั้งเราได้คำตอบจากหลายๆคนได้จากรุ่นพี่บางครั้งมันอาจจะเป็นคำถามใหม่หรือว่าเป็นเรื่องใหม่แล้วมันไม่ได้คำตอบเราก็สงสัยไงแล้วเวลาสงสัยอะไรแล้วมันนอนไม่หลับก็เลยต้องเอาเรื่องนี้ไปหาค้นหาตอนมาทำออนไลน์ตอนมาทำ Facebook ก็เหมือนกันนะคะมันก็จะมีแบบเพื่อนในวงการนะคะในกลุ่มที่เขาเจออ่ะทำไมเอ๊ะเฟซถูกปิดทำไมเขาถูกปิดบัญชีบ่อยจังหรือว่าทำไมเขาถูกปิดบัญชีโฆษณาหรืออะไรเงี้ยเราก็แบบว่าเออก็อยากรู้นะก็สงสัยหาคำตอบก็เลยไปหาคำตอบโดยที่เราอ่ะไม่ต้องไปเจอปัญหาเองนะคะอันเนี้ยมันเป็นข้อนึงที่แบบเออ เหมือนเราไปยุ่งเรื่องของเขาอะนะคะแต่ว่าจริงๆเราเอายุ่งกับปัญหา เราเอาปัญหาเนี่ยมาแล้วเราก็ไปลองหาคำตอบว่าเอ๊ะคำตอบทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้มันก็เลยทำให้เราเก่งขึ้นแล้วก็รู้มากขึ้นนะคะแล้วก็บางทีมีคนถามเนี่ยถ้าเรารู้แล้วไม่มีคนตอบนะเราก็รอดูก่อนนะว่ามีคนตอบไหมถ้าไม่มีคนตอบ เรารู้เราเห็นพอดีเราเห็นนะบังเอิญเราเห็นเราก็จะไปตอบช่วยตอบให้นะคะมันก็เป็นการช่วยเหลืออ่ามันเป็นสังคมไทยอย่างหนึ่งเนาะที่บางครั้งเราก็ต้องเอ่อยุ่งเรื่องชาวบ้านในแนวแบบว่าแนวบวกนะคะแนวบวกไม่ใช่ยุ่งเรื่องชาวบ้านแบบเรื่องในมุ้งเรื่องส่วนตัวเขาแต่มันเป็นเรื่องที่เอ่อมันทำให้เราอ่ะพัฒนาเร็วขึ้นคือเราเรียนรู้จากปัญหาของคนอื่นหรือว่าประสบการณ์คนอื่นโดยที่เราไม่ต้องไปเจอปัญหาเองไม่ต้องรอและเมื่อเราเจอปัญหาเองอ่ะเราเคยไปหาคำตอบมาแล้วเราก็จะรู้และเราก็สามารถแก้ปัญหาได้เมื่อเราพร้อมเรามีความสามารถหรือว่าเราเอ่อเหมือนกับเราเตรียมความพร้อมไว้แล้วเมื่อเราเจอปัญหาเราเราจะจัดการกับปัญหาได้ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะถ้าเราเรียนรู้จากประสบการณ์คนอื่นนะจะทำให้เราต่อยอดแล้วเราก็เก่งขึ้นโดยที่เราไม่ต้องไปลงไปเจ็บเองนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเจอเราก็สามารถจัดการได้เราจะไม่ตื่นตระหนกแล้วก็ไม่กลัว ก็เหมือนการทำออนไลน์ทำทำทุกอย่างเลย ไม่ใช่แค่เรื่องออนไลน์อย่างเดียวนะ ทุกๆเรื่องเลยคือถ้าเรารู้จักยุ่งเรื่องชาวบ้านบ้างนะคะ ไม่ใช่แบบเอ้ยปัญหาของเขาไม่เกี่ยวกับเรานะเราก็เอออาจจะลองไปหาคำตอบอะไรอย่างเงี้ยมันก็ช่วยเขาได้ การที่พอเราไปหาคำตอบแล้วเราก็เออเอามาบอกเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาเราก็สามารถที่จะแบบว่าเออช่วยช่วยเหลือเขาด้วยทำให้เขาต่อยอดไปต่อได้นะคะ แล้วก็มันก็จะมีเริ่มมีคำขอบคุณนะ คนที่เราไปช่วยนะเขาก็มาขอบคุณเราด้วยว่าเออ ว่าเออเราช่วยเขานะทำให้เขาต่อยอดทำให้เขาไปต่อได้นะคะเปิดเพจได้ไม่รู้กี่เพจไม่กลัวแล้ว ไม่กลัวที่จะถูกปิดแล้ว เพราะเขามีวิธีการมากขึ้นนะคะ ใครรู้อยากรู้ใครอยากรู้ว่ามันเรื่องอะไรก็ลองไปค้นดูคลิปเก่าๆนะคลิปแรกๆที่เปิดเพจเลยนะก็มีวิธีการช่วยเทคนิคอะไรต่างๆมากมายนะคะ ก็วันนี้เอามาฝากกันถ้าใครนะคะ ที่รู้สึกว่าเฮ้ยการยุ่งเรื่องชาวบ้านอ่ะมันเป็นเรื่องที่ผิดเรื่องที่ไม่ดี ก็ลองเปลี่ยนมุมมองใหม่ และลองเลือกสิ่งที่ยุ่งนะไม่ใช่ยุ่งเรื่องที่ไม่ควรยุ่งนะคะเรื่องส่วนตัวก็คือเรื่องส่วนตัว แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องธุรกิจเรื่องเอ่อเพื่อนร่วมทางเงี้ยถ้าเราทำทางเดียวกันเวเดียวกัน เราก็สามารถเอาไปช่วยเหลือกันได้นะคะ ก็ฝากไว้ฝากติดตามเพจก้อยปริษาด้วยนะคะบ๊ายบาย